เราจะเข้าเขตจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนมานอนบ้าน มาส่งรถให้ลูกค้า ที่อุดรธานีแวะมานอนบ้านหนึ่งคืนครับ ก็ไปช่วยพ่อช่วยแม่หอบฟืน จาก เขาลอกห้วยใหม่นะครับลอกลำห้วยบ้านโพธานกลาง ช่วยพ่อช่วยแม่หอบฟืนแล้วก็บ่ายๆกลับครับเดินทางกลับพระนครศรีอยุธยาครับ มาชม จี พี เอส ว่าจะขึ้นผมว่าจะขึ้นทางภูพานนะครับดูโค้งปิ้งงูครับ แต่กด จี พี เอส แล้ว จี พี เอส พามาทางอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ ก็ดูบรรยากาศข้างทางครับ ต้นไม้ร่มครึ้มครับ บรรยากาศดีครับ ไปเรื่อยๆครับ มาคนเดียวครับ ไม่รีบครับเพราะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ กาฬสินธุ์ร้อยสามกิโลนะครับเราจะไปกาฬสินธุ์กันครับ กุชินารายยี่สิบห้ากิโลนะครับ เราอ้อมไปขึ้นภูพานครับ จี พี เอส พาอ้อมครับ มาขึ้นภูพานน้อยครับ ภูพานน้อยก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ รถที่คันที่ผมขับนี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับประหยัดน้ำมันดีครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดลิตรนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับแล้วแต่เราเหยียบนะครับแต่ผมยืนพื้นอยู่ที่แปดสิบครับไม่ขับไวครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ เป็นรถบริษัทครับถ้าเกิดชนมา ผมต้องรับผิดชอบคนเดียวครับ ค่อยๆไปดีกว่าครับ การเดินทางของผมวันนี้เจ็ดชั่วโมงครับถึงครับ พระนครศรีอยุธยาครับ จากนครพนมถึงพระนครศรีอยุธยานะครับ แต่ที่มาจาก พระนครศรีอยุธยามาที่อุดรผมไม่ได้ดู จี พี เอส ว่ามันกี่ชั่วโมงนะครับ ไปยาวๆครับ กลับไปนี่วันอาทิตย์วันจันทร์ก็เข้ากรุงเทพแล้วครับ แล้วเตรียมรถให้เสร็จ ข่าวว่าจะไปอุบลต่อนะครับ หลังจากที่มาอุดรนะครับ ชีพจรลงเท้าครับช่วงนี้ใกล้เปิดหีบแล้ว นี่ครับอาชีพใหม่ของผมครับ ไปทั่วประเทศครับ ตรงไหนที่มีอ้อยครับ อุดรอุบล สระแก้วนะครับ ไปหมดครับ กำแพงเพชร พิษณุโลก ประจวบนะครับ ที่ต้องไปนะครับ ด้วยรถคันนี้ครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ วันที่ผมมาส่งรถมาถึงขอนแก่นตีสองครับ ออกจากอยุธยามาสองทุ่มครับ วิ่งมาเรื่อยๆครับ จะไปนอนโรงแรมก็มันดึกแล้วมันไม่คุ้มนะครับ ก็เลยนอนหลังรถ เพราะเป็นสี่ประตูครับ นอนข้างหลังนะทางตรงยาวๆครับ บรรยากาศดีครับ ก็เลยถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างทางสองข้างทางนะครับ ยิงตรงเข้ากาฬสินธุ์เลยครับ ดีครับไม่ต้องขึ้นภูพาน ทีแรกผมว่าจะเก็บภาพบรรยากาศภูพานโค้งพี่งูมาให้ดูนะครับ มาให้ชม เข้ากันไปครับ ไม่ว่าแมคโครไม่ว่าบรรยากาศข้างทางนะครับ หรือว่ารถตัดครับ หลากหลายครับ ใครที่เข้ามาแล้วมาดูมาชม ก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ มีคลิปดีๆก็จะอัพอัพลง YouTube ให้ดูนะครับ บรรยากาศดีครับ จังหวัดมุกดาหารครับ จะเข้า เข้าตัวกาฬสินธุ์นะครับ มันหย่อนมาทางบ้านผมก็เลยขออนุญาตหัวหน้านะครับ เพื่อมานอนบ้านตัวเองครับโอ้โห ทางปิดนะครับ จี พี เอส ไม่บอกครับ เราต้องใช้ความรู้สึกนะครับ ดูบรรยากาศทิวเขาครับ จะเข้ากาฬสินธุ์ครับ ดูบรรยากาศทิวเขาครับ สวยๆครับ หลบก่อนครับ ผมมาเลนเขาครับ เมื่อกี้ มัวแต่ดูวิวครับ แทบจะไม่ต้องแตะคันเร่งเลยครับ ลงเขาครับ ผมไม่ได้แตะเลยครับคันเร่งตอนนี้ผมปล่อยละแล้วครับ เกียร์ออโต้มันจะปรับรอบของมันเองนะครับ เราละคันเร่งนะครับ ทิวเขา เลนนู้นเขาไม่เปิดให้วิ่งนะครับ เขาให้วิ่งเลนเดียวนะครับ นี่ครับ ลงเขาครับ โอ้เท้ายกออกจากคันเร่งครับ ไม่ได้แตะเลยครับ ดูครับ ความเร็วของมันครับ เก้าสิบครับ ลงเขาครับ โอ้โห ถ้าแตะคันเร่งนี่เป็นร้อยเลยครับ รถครอบแซงผมไปแล้ว เขาสูงเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายไม่รู้รถอะไรครับ เป็นถังเป็นถังนะครับ สามสี่สี่คันนะครับ ถังเบลเลอร์นะครับ หัวลากเบนซ์นะครับ เส้นนี้ต้นไม้มันจะยื่นนะครับ ต้นจามจุรีครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ข้างทาง แต่ทางมันแคบครับ แต่เลนฝั่งนู้นผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ให้วิ่ง เขาให้วิ่งเลนเดียวนะครับ เขาปิดหมดครับ ไม่ให้วิ่งเลยครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
มาแล้วครับ ผมนึกว่านาง จี พี เอส หลับไปแล้ว เตือนบอกแล้วครับ เมื่อกี้เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายไหนวะ
ขับต่อไปอีกสิบห้ากิโลเมตร
ไปได้เหรอวะ ไหนเลี้ยวไหน หลอกกูไปเด้ออืม ไปไหนเลี้ยวซ้ายไหน ไม่มีรถวิ่งนะครับ โดน จี พี เอส หลอกหรือเปล่าครับ โอ้โห บัดซบ